ตื่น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 ได้แล้ว วันนี้วันอะไรน้องบิงรีบตื่นเร็ว หนูรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันอะไรเหรอพ่อ
วันนี้วันเกิดน้องบิงทุกคน น้องบิงอายุครบแปดขวบแล้ว น้องบิงลองไปถามพี่ไบร์ทสิว่าจำวันเกิดน้องบิงได้หรือเปล่า ไปเดินลงไปเลยครับ โอ้โห เช้าแล้วเดินลง น้องไบร์ทอยู่ไหนนะ พี่ไบร์ทอยู่ไหนนะ นี่คือบ้านของเรา อุ้ย มีคนยิงปืน มีคนยิงปืน ใครไม่รู้มายิงปืนวันเกิดเรา ใครกันเนี่ย อ๋อ เพื่อนพี่ไบร์ทมาเหรอ เป็นปืนของเล่นเหรอ โอเค พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทอยู่ไหนเนี่ย พี่ไบร์ทอยู่ไหนอะบิง
ไม่รู้
อ้าว พี่ไบร์ทหายไป
ไม่รู้
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทอยู่ไหมครับ ลองเข้าไปหา พี่ไบร์ทเล่นซ่อนแอบอยู่ทุกคน วันเกิดน้องบิง พี่ไบร์ทแอบ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยู่ แล้วก็มีใครไม่รู้มายิงปืนอยู่ในบ้านเรา
เพื่อน
พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทลงไปเล่นชักโครกทำไม อ้าว พี่ไบร์ทหนีไปแล้ว นั่น เดี๋ยวทุกคนหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน นี่ เรา เรามาคุยกันหน่อยได้ไหม พี่ไบร์ทมาคุยกับบิงหน่อยได้ไหม มา น้องบิงคุยกับใครก่อนดี
ไม่รู้
อ้าว น้องบิงลองถามพี่ไบร์ทก่อน ว่าจำวันเกิดน้องบิงได้หรือเปล่า
พี่ไบร์ทรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร
ก็วันจันทร์ไง ทำไมหรอ
หืมจำไม่ได้หรอ
อ้าว ไปละ
โน้ตโน้ตรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันอะไรหรอ ก็วันนี้ก็วันอังคาร หรือวันพุธ เราจำไม่ได้หรอก ฉันไปดีกว่า อ้าว โน้ตไปแล้ว ไม่มีใครจำวันเกิดน้องบิงได้เลย ดูสิ น้องบิงร้องไห้ ไปถามพี่ไบร์ทก็จำไม่ได้ ถามโน้ตก็จำไม่ได้ เอาอย่างนี้ บิง มีคนหนึ่งที่จำได้ ก็คือพ่อแบงค์ พ่อแบงค์อยากทำเซอร์ไพรส์ให้น้องบิง ไปขึ้นรถกันเลยครับ ทุกคนขึ้นรถ
ไป
ขึ้นรถไป เอารถออกมา
เด็ดๆมา
มา ตามพ่อมา พ่อแบงค์มีเซอร์ไพรส์ทุกคน ตามพ่อมาดูได้เลย เป็นเซอร์ไพรส์ที่ว้าวที่สุด เท่าที่พ่อแบงค์เคยจัดมา เป็นการจัดงานวันเกิดที่สุดยอดมาก
มันไม่เอารถมา
โอ๊ย
บิงมีรถไหมครับ
มี
โอเค ไป ขึ้นรถเลยครับ คนละคันไปเลย
วางไม่ได้
ขึ้นรถบ้านไปเลย
โอเค เรามีรถบ้านด้วย
โน้ตเดี๋ยวไปขับเอง
มา ตามมา ตามมาทุกคน ไป ขับไปเลยครับ อืน
คันไบซิ่งมาก
ซิ่งนะซิ่งนะโอ้โหคันไบแรงมากโอ้โหตามบิ๊กไปตามบิ๊กไปอย่าชนบิ๊กอย่าชนบิ๊กโอ้ย
โอ้ ย
ตอนตอนนี้หนูไปไกลอยู่นะ
โอ้ย
หนูไปไกลมากเลยนะ
อ๋อไปแล้วพี่ไบร์ทนำไปแล้วบิง
นี่ไปตรงนี้เลย
บิงตามพี่ไบร์ทมามันไปบิงไปคนละทาง บิงนี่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 
ตรงนี้จะผ่านฟาร์มม้า
ใช่เราต้องไปตรง
ผ่านภูเขา
ใช่ นั่นนั่นตรงนั้นแหละบ้านหลังนั้นนะไบร์ทที่พ่อจัดวันเกิดไว้
นี่ไง เราต้องเข้าป่าไปอีกใช่ไหม
บะ ใช่มันเป็นบ้านหลังห่างไกลที่ไม่มีผู้คนมันอาจจะน่ากลัวสักนิดนึงนะแต่พอแบงค์รับรองว่าบ้านหลังเนี้ย
อ๋อ
สนุกสุดๆครับ
ไปกัน
ไปกันไปกันถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคจอดรถ
จอดรถจอดรถโอเค ถึงแล้วครับทุกคนมีเพื่อนๆที่โรงเรียนมีใครก็ไม่รู้มางานวันเกิดน้องบิงเยอะมาก
ใช่เป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนของบิง
ใช่ ไปเข้าข้างในกันครับเราไปสำรวจบ้านวันเกิดกันโอ้โห บ้านหลังนี้จัดปาร์ตี้ของแท้
อู้ทุกคนไบจะพามาดู
เอ้ยเกมนี้เราเคยเล่น
โอ้โห
นี่ตรงนี้มีทีวีด้วย
เดี๋ยว มีที่กดปุ่มเซอร์ไพรส์ด้วยเมื่อกี้ อยู่ตรงนั้นน่ะบิงลองไปกดสิเนี่ยที่เป็นสีเขียวสีแดงอ่ะ
บ่อบอล
เอ้ยมันมีที่กดปุ่มจริงๆตอนนี้น้องไบร์ทนะครับเดินขึ้นมาสำรวจชั้นบนจะมีห้องหลายห้องเลย
ชั้นบน นี่มีรูปภาพ
ใช่
หู
มีอะไรอีกนะครับ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทที่แอบ
หน้าต่าง
นี่ไงมีเตียงนอนมีของเล่น
อันนี้ห้อง ห้องของเพื่อนๆห้องของเพื่อนผู้ชาย
ใช่ มีหลายห้องเลย้อุ้ยเดี๋ยว
แล้วก็ห องของเพื่อนผู้อุ้ย
น้องบิงเจออะไรอ่ะ
เด็ก
อ๋อผู้ปกครองมาแล้วพ่อแบงค์
ๆคุณพร้อมไหม
พ่อแบงค์มาพ่อแบงค์บอกว่าเด็กๆพร้อมไหม
พ่อแบงค์ คุณพร้อมสำหรับเค้กไหม
เค้กจะมาแล้วนะ
นี่
พี่ไบร์ทพูด
ใช่
เมื่อกี้พี่ไบร์ทพูด
เค้กมาแล้วเค้กมาแล้วอยากกินเค้กกันแล้ว
ใช่
ดูสิ
ดูสิดูในห้องครัวดูสิ นี่ไงเค้กอยู่ในห้องครัวหรือเปล่าตู้เย็นอยู่ไหนนะ
ที่อยู่นี่
ใช่เค้กฟังดูอร่อย
เยี่ยมเลยอยากกินเค้กมาก
เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วนะ
เหมือนแบบ
ๆอุ้ย
รู้สึกกลัวเล็กน้อย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกกลัวแปลกๆเฮ้ย
ทำไมที่นี่มันเริ่มมีแปลกๆเฮ้ย แมงมุมเหรอ
นั่นมัน monster
พี่ไบร์ทไม่
monster monster มางานวันเกิดน้องบิงวิ่งวิ่ง
วิ่ง
monster เข้ามาในบ้านเรา
วิ่งดิครับ
วิ่งดีครับวิ่ง
ทุกคน
ทุกคนมาแอบที่บ้านห้องห้องข้างบน
ห้องข้างบนเนี่ยทุกคน
บดินบดิน
ปิดประตูบิง
ปิดไม่ได้มันปิดไม่ได้ทุกห้อง
เอ้า ปิดประตูไม่ได้
เราไปไม่สนอ่ะ
แล้วบิงทำไมไม่ไปหยบกับพี่ไบร์ทล่ะ
นี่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 
มาแล้วมาแล้วโอ้ยบิงบิง มันมีสีดำๆขึ้นที่ตัวบิงด้วย
ดิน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 อุ้ยอะไรอ่ะ
อ้า
โอ้ยทุกคน
ตอนนี้สถานการณ์แปลก
ใช่ วันเกิดน้องบิงทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
อุ้ยมันอยู่ห้องนั้น
นั่นมันวาร์ปได้นั่นนั่น
แมงมุมตัวนี้โอ้ย
เอ้ยเอ้ ยเอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
พ่อคนแตกตื่นกันหมดเลย
ทุกคนทุกคนโน้ตบอกให้ไปหลบในห้องน้ำไปห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
เราไปหลบที่เดียวกันห้องน้ำเป็นที่จุด
ไปดิไปดินี่ไง
safe zone
เดี๋ยวไปออกไปดูสถานการณ์ให้
โอเคบิงบิงบิง
นี่ไง พ่อ
นั่นไงตัวดำตัวดำมันกัดเพื่อนเรา
อะอะไรอ่ะ
โอ๊ยทุกคนหยุดอยู่ในความสงบนะครับทุกคนอยู่เฉยๆนะครับตอนนี้เจ้าตัวดำไปแล้วครับ
สงบแล้ว
ตัวสัตว์ประหลาด
พ่อพูด
ไปแล้วครับ
monster ไม่มีอยู่จริงหรอกไปกันเถอะ
ใช่ เราไม่ต้องกลัว เราไปฉลองปาร์ตี้กันต่อไหมล่ะ
ได้ทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนก
ไม่ต้องบินให้สูง
มันเป็นสัตว์สัตว์ประหลาดเหรอหรือไม่
ไม่ใช่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดเค้กมาแล้วทุกคน
ค่ะ
มานั่งกินเค้กกัน
ทุกคนมานั่งดูกันไปเปิดหนังรอแล้วนะ
อ่าน้องบิงน้องบิงนั่งก่อนน้องบิงนั่งก่อน
เฮ้ย
โอเคแล้วร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม Happy Birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you กินเค้กได้เลยครับขอให้น้องบิงมีความสุขมากๆขอให้น้องบิง
Happy birthday to you ชุดพี่อะไรอ่ะ
อายุแปดขวบ
ไฟแอส
อะไรหรอไบร์ทมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้ว
หาชุดเหรียญ
หาชุดเหรียญห้าสิบหก อ๋อเวลามีเวลาถอยหลังด้วย เขาให้เราหาอะไรอ่ะ
That was
ชุดเหรียญหมายถึงหมายความว่าอะไร
After Man
อ๋ออยู่ข้างล่าง
After
นี่หรือเปล่า
ชุดแพทย์
นี่ไงชุดเจอแล้วเจอชุดแล้ว
ตรงไหนล่ะบิง
ตรงตรงข้างล่างห้องเนี้ย
ห้องอะไรอ่ะ
ห้องห้องนอนห้องนอน
ผู้ชายเหรอ
ข้างล่าง
แต่ว่ามันไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะมันเป็นชุดเปล่า
นี่หรือเปล่า
แล้วมันได้อะไรล่ะบิง เนี่ยเหรอ
ไม่รู้
ๆไม่ใช่
เขาบอกเป็นชุดแพทย์อะไรไม่รู้อ่ะ
ชุดแพทย์หรือชุดเหรียญอะไรบางอย่าง
อืมเมื่อกี้เห็นชุดเหรียญ
บีเซล
นี่คือที่ที่คุณนอนคืนนี้
คุณคืนนี้พับอย่างสงบ
อ๋อคืนนี้เราต้องนอนที่บ้านปาร์ตี้
แล้วต้องนอนตรงไหนอ่ะ
ไปนอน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 
ไปนอนไปนอน เราจะ
ท้าทายระบบ
เราจะท้าทายระบบเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไปนอนก่อนเร็วไปนอน
จะนอนห้องนี้
โอเค ไปนอนเตียงสองชั้นไปเลยบิงบิงมานอน
บิงนอนคนเดียวเดี๋ยวโดนนะ
มานอนไหม
สิบเก้าแปด
บิงไปนอนเตียงสองชั้น
โอเคนอนแล้ว พ่อหนูนอนแล้ว
โอเค บิงนอนโอเค
สามสองหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวทุกคนหยุดมีคนนั้นท้าทายระบบเดินออกไปแล้ว
ไม่เขาเป็นเจ้าของบ้าน
เขาเป็นบอส เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเป็น
อ๋อ อุ้ยอุ้ยบิงหลับทุกคนบิงหลับแล้ว ไบร์ทหลับยัง
หลับแล้ว
อุ้ยไบร์ทก็หลับแล้ว
อืมอืม
อะไรอ่ะ
เอาแล้ว เช้าแล้วทุกคน ทุกคนเราผ่านคืนนี้ไปได้ด้วยดี
อืม อ้าว โนตาย
นั่นไงมีคนท้าทายระบบตายไปแล้ว
เช้าแล้ว ทุกคนวันนี้มีแพนเค้กนะ
จริงเหรอไบร์ท
จริง
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่
หูแพนเค้กอยู่บนโต๊ะน่ากินมาก จริงด้วยมีใครมากินแพนเค้ก
กินกันได้
อ้ำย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 ำ
ไหม
เลย
ยำยำยำ
กินแพนเค้กกันอ้ำงำงำงำ
ทุกคนมากินแพนเค้กได้เลยนะ
อร่อย
ได้เลยแพนเค้กอร่อยมาก
อะไรอะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกนะ เดี๋ยวจะมีคนออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับแล้ว วันเกิดน้องบิงใกล้จะเสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านกันแล้วทุกคนดีใจไหม
วันเกิดทำไมได้นอนค้างคืนเลย
เป็นวันเกิดแบบจัดเซตใหญ่ไงต้องนอนค้างคืนที่บ้านปาร์ตี้
สองวันเลยเหรอ
ใช่สองวันหนึ่งคืน
ถ้าใครขายอ่ะ
เดี๋ยวใครหายไปอีกอะ
ทำงาน
ทุกคน
ตอนแรกมันมีคนเยอะกว่านี้นะ
ใช่ ตอนนี้นะครับ
เจ็ด
น้องไบค์
โอ้พวกช่วงนี้เราเริ่มเบื่อเอ้ยเราเริ่มเบื่อแล้วว่าไม่ค่อยมีอะไรทำแล้ว
เราเริ่มเบื่อแล้ว อ๋อช่วงนี้เบื่อแล้ว
เราต้องทำอะไรดีแต่เรายังตกใจกับเรื่องเมื่อวานอยู่เลย
ใช่เรายังตกใจกับเรื่อง monster อยู่เลยงั้นเรากลับบ้านไหมล่ะ
เขาเนี่ยพ่อเขาบอกว่าเราต้องออกจากที่นี่ที่นี่ไม่ปลอดภัย
เราต้องออกจากที่นี่ ไปเถอะที่นี่ไม่ปลอดภัยนั่น เจ้าของบ้าน
เฮ้ย
เจ้าของบ้านโรคจิต
ติดเชื้อเหรอ
ไม่รู้ ทำไมเขาถือมีดอ่ะ
หนูลงมาข้างล่างแล้วด้วยอ่ะ
ถึงเวลาแล้วพวกคุณต้องวิ่งวิ่งอีกไปวิ่งวิ่ง
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
วิ่ง
พ่อพ่อมันมาตรงนี้มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้
โดดโดดวิ่งไปไหนก็ได้วิ่งไปไหนก็ได้เอาชีวิตรอดก่อน
พ่อทำไมของของหนูมันเป็นแบบเนี้ย
ทุกคนตอนนี้สถานการณ์จะตึงมาก
อุ้ยเราดูบ้านเราสิบ้านเรากลายเป็นแบบนี้
มันไปเห็นมันตามบิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มันไม่ตามนะ
มันตามบิงเหรอ บิงบิงบิง
หนูเห็นมันไม่ตาม
บิงบิง
เอ้ยมันอยู่กับใบ
บิงโดดบิงโดด
มันอยู่กับพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทจะตายแล้ว
อุ้ยพี่ไบร์ทเลือดลดพี่ไบร์ทเอาชีวิตรอดใช่อุ้ยบิง
จริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอไปเลื่อนลงเหรอ
ใช่
จริง เหลือเหลือนิดเดียวเอง
ใช่แต่
ไปที่
แล้วให้ไปที่ฐาน
ไปที่ฐานก่อนอุ้ย
ฐานไหนอะ
ทางไหนทางไหน
ไปกดไปกด
เฮ้ยเฮ้ยหนูหนู
อะไรอะ
อ้าวไปกดสองอันทำไม
พ่อพ่อหนูลงมานี่แล้ว
โอเค น้องบิงรอดน้องบิงรอดพี่ไบร์ทโดนกำจัดไปแล้วตอนนี้เหลือบิงคนเดียว
ตายอะ อ้าวทำไมอ่ะ
เหลือหนูกับเพื่อนมาคนสองคนเอง
เอ้า
อุ้ยน้องไบร์ทโอ้ยทุกคนน้องไบร์ทโดนกำจัดและตอนนี้ครับน้องบิงเป็นผู้รอดชีวิตอยู่กับเพื่อนแค่สองคน อยู่ในห้องใต้ดิน เป็นห้องปิดตาย คนโรคจิตเข้ามาไม่ได้เราขึ้นไปได้ไหม อุ้ยขึ้นมาได้อุ้ยทางออกนี่นะ อุ้ยแต่มันติดอะเราโผล่หัวมาดูได้อย่างเดียวอุ้ยข้างบนนี้คือทางลอด แต่มันออกไม่ได้มันปิด
พ่อมาพ่อมาพ่อมา
อ่ะบิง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 ไปดูสิเราต้องไปตรงไหน
พ่อมันติดแล้วเนี่ย
ไปตรงไหนดี เหมือนว่ามีเขาเป็นเขาวงกตเป็นเขาวงกตจริงๆ
เพื่อนไปทางนู้นหนูไปทางนี้ไหมล่ะ ไปไม่ได้
ไปได้ไปเราต้องออกจากเขาวงกตในหนึ่งร้อยวินาทีเหลือเก้าสิบวิแล้วเราต้องออกจากอุ้ยทางตัน เราจะออกได้ไหมครับเนี่ยเจอทางตันเยอะไปหมดเลย
มันก็ตาม
อุ้ยเราต้องจำไว้ตรงที่เดินแล้วมันจะเป็นสีเขียว เห็นไหมทุกคนถ้า
เราต้องตามสีเขียวไปไหม
ไม่ใช่ตรงที่เดินแล้วเป็นสีเขียว
อืมเราต้องตามสีเขียวไป
เหรอ ไปบิงตามไป บิงยำเดินไปให้ดีหาขาหาทางออกให้ได้บิง ถูกต้องบิงเอาทางไหนบิง บิงเจอแล้วทุกคนเราเจอทางออกจากเขาวงกตแล้ว เย
เย้
้ เราออกได้อุ้ยเจอทองเหรอมันเป็นสีทองอ่ะ เยี่ยมเลยเราเจอทางออกแล้ว เราได้กลับออกจากบ้านปาร์ตี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะลาวามีลาวาอยู่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ลาวาเยอะเลยทุกคน
ขอเล่ น
เราต้องข้ามลาวาไปในห้าสิบวิสี่สิบเก้าสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่สี่สามสี่สิบ โอ้โหอุ้ยรถโรงเรียนที่เรานั่งมา
ใช่
โอ้โหโอ้โหบิงอีกนิดเดียว ค่อยๆเย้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 บิงเก่งบิงเก่งเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
เพื่อนตายเพื่อน
เพื่อนตายหมดแล้วน้องบิง น้องบิงเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของเกม
นั่นเป็นวันเกิดหนู
วันเกิดบิงแล้วบิงก็รอดคนเดียวเลยเหรอแบบนี้ก็ได้เหรอหนูก็ไม่มีเพื่อนไปเลยพี่ไบค์ก็โดนไปแล้วได้เวลาออกอุ้ยได้กลับบ้านแล้วเย่เย่เย่
ขอขอ ขอขอ
อุ้ยตอนนี้เหมือน
ขอขอ
เราเหมือนอยู่ในเมืองหิมะ
เราลอง
ได้กลับบ้านแล้วเย่
พ่อไปถูกทางหรือเปล่า
ถูกทางอยู่แล้วเย่เย่เย่
ไม่ตรงนั้นหรือเปล่า
ได้กลับบ้านแล้ว นี่พ่อแบงค์เจอทางกลับบ้าน
พ่อเราขอดูหน่อย
เราจะกลับบ้านคนเดียวเลยเดี๋ยวนะ นั่นมันคืออะไรอ่ะ จุดกลางเต็นท์เหรอ มีก่อกองไฟด้วย
ขอหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอทางออกแล้ว โอ้ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยมีแต่เต็นท์ ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยมีแต่เต็นท์น่ะแล้วทางออกก็ปิดอยู่
พ่อเดี๋ยวอะไรอ่ะ
คุณหนีจากฉันไม่ได้อุ้ยเขามีปะเขามีป้ายบอกว่าเราเราเราหนีไม่ออก
อะไรอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
หาของห้าอย่างมาพ่อเล่นให้ เราต้องหาอะไรไม่รู้ห้าอันน่ะเขาบอกแล้วเราถึงจะออกได้ ขอนไม้เหรอ อุ้ยเจอแล้วของอันที่หนึ่ง อุ้ยได้จริงๆ ที่มันเป็นแบบแสงวิบวับอะ
พ่อหนูรู้แล้วหนูเห็นเยอะเลย
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นพอเห็นแล้ว
เห็นเยอะเลย
พอเห็นห้าอันแล้ว
ก็เห็นแล้ว
นี่
ก็พ่อ
สองอันแล้ว
เดินช้า
สองอันแล้ว ตึงดึงอุ้ยหัวติด สามอัน สี่อัน อุ้ยอันที่ห้าหายากอ่ะ
ก็หนูบอกแล้วก็ไหนพ่อบอกว่าเห็นห้าอันแล้วไง
ใช่เพราะเห็นห้าอันแต่ว่ามันหายมันหายวับด้วย มันวับไป
จริง
นั่นไง นั่นวิ่งเก่ง วิ่งเก่ง เจออันสุดท้ายแล้ว ไปครบแล้วไป ยิงได้เยี่ยมเลยไป ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปตรงนู้น
ก็เราติดต้นไม้ไง
เออเมื่อกี้เดินติดต้นไม้ ความมืดมันจบแล้ว ผมไม่ได้คาดหวังให้มัน มันจะมืดเหรอ
เนี่ยมืดแล้วเนี่ย
อ๋อ มืด มันมืด เราเอาไม้มาจุดไฟ ไป โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ
เพื่อน
กดติดตามเป็นกำลังใจ
ตามกำลังใจให้ช่องบิงไรด้วยนะ
ให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย